สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้สองซาวสิพามาเบิ่งบรรยากาศ การล้อมวงสนทนาหารือของหน่วยงานราชการ และภาคเอกชน เพื่อเร่งรัดการเปิดด่านปากแซงนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อส่งออกสินค้าชายแดนไทยและลาวครับ โดยมีพณท่าน ดร.จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้นำในการหารือครับ ในการหารือเทื่อนี้นะครับ ก็ได้มีการรับทราบปัญหารวมไปถึงเสนอแนะแนวทางแก้ไขในหลายๆเรื่องครับ โดยเฉพาะการผลักดันเร่งรัดการเปิดด่านปากแซงนาตาลอุบล เพื่อซอยเหลือประชาชนในพื้นที่นะครับ ให้สามารถกลับมาดำเนินการติดต่อค้าขายกันได้คือเก่าครับ หลังจากที่ต้องปิดชั่วคราวไปเพื่อความปลอดภัยจากสถานการณ์โรคโควิด-19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะเวลานี้ครับ ซึ่งทางสองซาวก็ได้รับมอบหมายให้นำระบบเสียงมาใช้ในกิจกรรมเทื่อนี้นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง system ที่ใช้ในมื้อนี้ครับผม มา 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 system มื้อนี้นะครับ เป็นงานเว้านะครับ ใช้ไมค์เป็นหลัก บอร์ด control เสียงเป็น Midas M32R นะครับ ส่วนไมค์นะครับ เป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ หรือว่าไมค์ลอย 6 โต power เป็น power 4 channel นะครับ SAE TX 800Q นะครับ ใส่ 2 channel อีก 2 channel สำรองไว้นะครับ ครับผม และที่เห็นข้างหลังนะครับ คือสถานที่ที่เพิ่นสิใช้จัดงานเสวนาในมื้อนี้นะครับ ทางทีมงาน organize นะครับ ร่วมกับเจ้าของพื้นที่กำลังเตรียมสถานที่กันนะครับ มาเบิ่งใกล้ๆ
ฝากทุกท่านติดตามสองซาวไว้นำแน่เด้อครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ